ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมพามาดู Nokia N900 ในปี 2025 กันครับ รู้จักมือถือรุ่นนี้กันไหมครับเนี่ย เครื่องนี้เจ้าของเก่าก็พยายามติดฟิล์มหน้าจอมาให้แล้วนะครับ ได้ประมาณนี้เนาะ สภาพบอดี้ก็ยังค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูรอบๆ ดูก็เห็นว่ารอยน้อยมากๆ เปิดตัวเมื่อ 15 ปีที่แล้วด้วยราคาที่ไม่เบาเลยนะครับ 24,000 25,000 เลยนะ มีแอบซ่อนคีย์บอร์ดไว้ข้างล่างตรงนี้ด้วยทุกคน ไม่มีสกรีนตัวอักษรไทยนะครับรุ่นนี้ ถ้าว่ากันตรงๆ ราคา 24,000 25,000 สมัยนั้น เทียบกับตอนนี้ก็ถือว่าแพงเอาเรื่องเลยนะ มันยังเป็นจอที่ทัชสกรีนไม่แม่นครับ เขาก็เลยแถมปากกาแบบนี้มาให้ด้วยทุกคน ด้านหลังจะใช้กล้องที่เป็นเลนส์คาวไซส์มาด้วย สไลด์ทีเดียวก็เข้ากล้องได้เลยครับ แล้วก็จะมีขาตั้งที่สำหรับวางกับพื้นนี่ สามารถยกขึ้นมาได้แบบนี้เลยครับทุกคน มันดูเหมือนบอบบางนะครับ แต่มันก็แข็งแรงดีนะ แล้วดูเจ้าของเก่าเขาลงแอปพลิเคชันมาสิครับ ไถเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับ โอ้โห เยอะมากๆ น่าจะเป็น 100 แอปเลยนะครับเนี่ย ใครได้เครื่องนี้จากในเพจไปก็คุ้มสุดๆแล้วครับ เพราะมีแอปให้เราเล่นเยอะแยะเลย และนี่คือ N900 มือถือที่น่าสะสมอีกเครื่องหนึ่งในปี 2025 ครับ ใครมีมือถือสวยๆ อยากแบ่งปันก็ทักอินบ็อกซ์มาได้เลย ยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆ ครับผม